ก็เสร็จเรียบร้อยครับ งานระเบิดไซส์กางเกงออก 3 นิ้วครับ ลูกค้าจาก สุราษฎร์ธานีฟ้าร้องหึมๆแล้ว3 โมงกว่าๆจะ4 โมงแล้วครับผม น่าจะเล่นงานหนักเลยฟ้าครึ้มมากๆเลยครับ ตอนนี้ครับ ลมกำลังจะทำท่านะทำท่าจะมานะครับผมที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างครับสุราษฎร์ธานีตอนนี้เกือบ4 โมงแล้วครับนะก็ มืดฝนมาแล้วช่างหนึ่งเข้าร้านทำงานต่อดีกว่าฝนกำลังมาครับผมฟ้าร้องกึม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 เลย ช่างหนึ่งทำกางเกงลูกค้าจาก พระนครศรีอยุธยาครับผม ตัวนี้จะเป็น ระเบิดไซส์ออกครับผม3 นิ้ว ขยายออก3 นิ้วครับผม นี่ แล้วก็ ส่วนผ้าที่เอามาดามเนื้อผ้าที่ช่างหนึ่งเอามาดามด้านข้างนี้ก็คือ ปลายขากางเกงครับผม ตัดออกนะแล้วก็เอาปลายสุดมันมาต่อตัดต่อด้วยนี่ก็เสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วตัวขยายนะเสร็จแล้ว นะเป็นงานผ่าตัดใหญ่ นะ วิสันนี กางเกง นี่เนี่ยขยายออก3 นิ้วครับข้างละนิ้วครึ่งนะ นี่ช่างหนึ่งต่อเรียบร้อยหมดแล้วนะนี่คือปลายขาเก่าทั้งหมดเลยเนี่ยต้องกระจายออกมานี่เลยตามนี้แบรนด์นี้ครับผมนี่ ยี่ห้ออะไรเป็นแบรนด์อะไรรู้มันเป็นวัวกระทิงเนี่ยเกตว่าเขาเวลาเขาเย็บเนี่ยคือแบบบล็อกเดียวกับ Wrangler เลยครับผม เนี่ยตะเข็บนอกเดี๋ยวยังเหลือแต่ตัดต่อปลายขาเนาะ เบื้องต้นที่ช่างหนึ่งดูนะเนื้อผ้าค่อนข้างจะ original มากๆเนื้อผ้าก็คือเหมือน Wrangler เลยอ่ะ ช่างหนึ่งกำลังตัดต่อนะครับ เย็บเร็วๆไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันผ้ามันแข็ง แต่ผ้ามันอยู่ตัวมันสวยมาก คืองานนี้ช่างหนึ่งก็คือมีการขยายเอวออกประมาณ3 นิ้วตอนแรกก็คือ2 นิ้วนะลูกค้าบอกว่าขอเพิ่มอีกนิดนึงเผื่ออ้วนค่อนข้างตอนนี้น้ำหนักกางเกงนี้มันเป็นกางเกงที่แบบว่ารักของเขาอะนะ รอแจ่มๆเลยครับ จากอยุธยานะเนี่ย มาไกลขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการครับ ช่างหนึ่งก็พยายามเก็บงานให้มันสวยสมบูรณ์ที่สุดอะเนาะลูกค้าเวลาก็ใส่จะได้แบบเท่ๆสบายใจมีความสุข มืดฝนมาอย่างหนักเลยครับบ้านดอน นะเราก็บ่ยั่นเราก็ทำงานนะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนาะ ตัวนี้แบบ อันตรายมากครับผม แข็งนะแข็งมากเลย แข็งมากๆ แข็งนะครับ มึงไม่ใช่อยู่ๆจะเย็บก็เย็บได้เลยไม่ใช่นะครับมันแข็งมากมากนะครับเพื่อนๆโอ้ my god โอ้ยอะไรลูก